โอ้ยเขากินแล้วอ่วมเลยครับตอนนี้แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับใจเรายังสู้ รถเรายังอยู่อีกหลายคันจำนำได้
เต่ากล้าแทง
มือทงมือถือจำนำหมด
กล้าแทงกูเปล่า
โดนก็แทงลูกเดียวแล้วแทงแดงลูกเดียว
กูไม่แทงขา
คำว่าหมดสะกดยาก
ไล่แดงแดงจริง
ตอนนี้เลิกนะลูกพี่ เกมท้ายนะครับ
ครับครับ
ครับตอนนี้เลิกแล้วครับ
เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่เนาะวันนี้
ครับครับครับ
วันนี้จองโต๊ะเข้าไว้
ถือว่าวันนี้ก็ถือว่าเล่นกันยืดเยื้อ สนุกสนุกพี่หนูผมว่ามันนะวันนี้
เดี๋ยวจะหาว่าจริงลองโทรถามยุ่งเลย
สนุกสนานนะ
อืมไม่เป็นไรครับไม่
สนุก
เพื่อนเป็นเป็นเพื่อนกัน
ซีเรียสครับ
สนุกสนานพี่
นี่ต้องได้แล้วมั้ง
จองไว้มานะ
ลูกนี้นะครับสำหรับอาจารย์เต๋า คำว่าหมดสะกดเฮ้ยเฮ้ย
เบาเบา
เฮ้ยเบา
ไม่เบรกอยู่
จะวิ่งไปหารูอย่างเดียว
ไม่รู้เลย
ชมพูนะครับ
ไม่กว่า ไม่ได้เสีย
คำว่าหมดสะกดง่าย
ลุงเดียวน้ำเงินนะ
ไม่เอาแดงไงเอาตำตัวกินแดง
อืม
อันนี้นะครับนี่นะครับอันนี้มือแบบจ่ายกันบุ๊บบับบุ๊บบับนะครับ อันนี้พี่อ้วนนะครับหมู่บ้านดาราเจอกับหาดทับยา บัว โอ้ยแม่นจริงนะครับไม่เคยมีมีหมูกเลยนะ น้ำเงินนะครับลูกนี้
แต่ไม่มีสะบัดด้วย
เฮ้ยหวานกว่า
อืม
กิ๊กโอ้โหมีกิ๊กนะน่าจะระเบิดนะเขา
หนาคงจะเปลี่ยนเลย
ตีกะระเบิดหรือเปล่าไม่รู้นะครับเมื่อกี้ คำว่าหมดสะกดได้
ไม่ค่อยเห็นโทรศัพท์
โทรศัพท์
นุ่นก็ของใคร
ไอ้อย่างนี้เอามาดู
เครื่องอ้างของใครไม่รู้อันนี้ของพี่เขาเปล่า
เออพร้อม
อ่าของไอ้บีไม่ใช่
โอ้โห พี่ว่ารู้สึกจะแทงอ่อยหรือหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับตอนนี้
อ่า เราหลายให้ให้โทรดิโทรไหม
เห็นไหมพี่
โทรศัพท์ไม่เอามาไม่ได้เอามาเอ้ยบีมกด
ลองโทรดิ
เห็นบางหน่อย
โทรหายายไหลไหมโทรศัพท์มีตังค์ป่ะ
นะครับอาจารย์เต่านะครับ
อืมไม่ได้เอามา
วางไว้
คำว่าหมดสะกดยากโอ้โห ไม่เคยกลัวถ้ากลัวกลับไปแล้วถ้ากลัวปิดบ้านนอนไปแล้วจ้า อือสะดุ้ง
ตาล
โอ้โหกลางรู
มันมีสะบัด
แม่มันน่ามีเวลาแทงเยอะๆนะทีหลังต้องโทรก่อนนะพี่ถ้ามาโดดๆเดี่ยวๆเลยบางทีผมงานยุ่งนะ งานผมเยอะช่วงช่วงนี้งานเยอะมากเลย โอ้โห โอ้ยแทงทิ้งแทง
บนเลยพี่รีบ
ฮะแทงทิ้งไม่มั่งไม่ดีอ่ะเบิ้ลไปเลยวะอย่าเพิ่งเฮ้ย
นี่เลยละสู้แล้วผมอะ
ฮะสู้เอามาสู้เป็นสู้วะ อย่าลงนะโอ้โห ให้แทงออกไปมั่ง สนุกสนาน สนุกนะครับเล่นสนุกสนุก แซวบ้างอะไรมั่งก็อย่าโกรธกันเด้อ อืม โอ้โห เข้านะ ดันไปสะกิดนิดนึง เอานะครับอาจารย์เต่าเริ่มมาแล้วนะครับแหม ถ้ามีเวลาอีกนิดนะเสร็จผมนะพี่อ้วนไม่งั้นนะเสร็จผม นี่นะว่าเวลาหมดอะ โอ้ยสะบัดหมูกสุดยอด เด้งไปบังไว้บังไว้ไอ้โน
ไม่เลยไปแล้ว
อืมอืมไม่รู้จะเอาลูกไหนดีนะครับตอนนี้สองจิตสองใจ โอ้โห ไม่มีหมูกโคตรจ้างอะลูกเนี้ย
กดกด
กวบเลยอะไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ถ้ากลัวผมกลับไปแล้วคำว่าหมดสะกดยาก เนี่ยเห็นไหมเขากึ่งกันเข้าหลังชมพูไปเลยแน่จริงหลังชมพูไปเลยเอ้า แหม อยากให้เข้าหลังชมพูไปนู่นอ่ะ อย่าเข้าโอ้ยเดี๋ยวเขาไม่เล่นด้วย เดี๋ยวเขาไม่เล่นด้วย
โอ้โหเรียบร้อย
จออีก
เฮ้ยยากลูกเนี้ยดีไม่ดีเข่าลงพี่โจ๊กเข่าลง
นี้ ตรงเกินเหรอ
ผมว่าตรงจัดเลย
โอ้ยไม่ตรงขนาดนั้น
โอ้โหข่าวไม่ลงได้ไงวะ หนักแล้วบีม
หนักแล้วอันนี้
พี่ว่าข่าวน่าจะลงนะเมื่อกี้ถ้าข่าวไม่ลงแล้วหนัก แต่ก็ไม่เป็นไรใจเรามันเกินล้าน โอ้โหสกูสกูจนข่าวติดชิงอืมว่าคุณ
ไปสักคืนไม่ได้
<laughs> จะเช็ดไหวหรือเปล่า โอ้พี่พลพี่อ้วนคนแม่นเลยอะ
อ๋อบอกแล้วอ้วนก็
แม่นจริง
โอ้ยอะไร
ไม่ใช่ว่าแม่นปลอมๆนะแม่นจริงคนเนี้ย
โอ้เล่นมาไม่รู้จะกี่ไฟแล้ว
เออ
ของแท้ของแท้
ของแท้เลยคนเนี้ย
ฮัลโหล
อันนี้อันนี้ขนาด
โอ้โห
โอ้
เล่นยาวไม่ถนัดนะ
เออ
เบา
เบ
เบา
ย แต่ดวงเราก็ยังดีเฮ้แต่ดวงเราก็ยังดี ไม่น่าเชื่อนะ
ปี ปีมีตังค์ในโทรศัพท์สามร้อยป่ะโอนให้พี่หน่อยดิ
มีมีครับ
นี่อ่าโน่นโน่นอาโอโน่น
งงว่าเช็ดยังไงวะ เข้ายังไง ไม่เอาเปลี่ยนแล้วขาว
โต๊ะนี้แหละเรากลัว
ผมวิ่งมาหาเกี่ยวพอดีเลยนะ
บัว
ไหว
ไม่เรื่องยากนะแต่
ได้ เอาได้อะ
ยากมากพี่เต่าเราก็
มาเองกันหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
ตึงสุด
พี่เต่าเราก็ตึงนะครับ
อยู่ในรถอยู่แล้วไงผมก็ใส่อยู่แล้ว
นี่อะตึงนะ
ผมก็
เอาวันนี้ไม่
พี่เต๋าระวังอย่าไปกินน้ำเงิน
วันจันทร์
แทงทิ้งแทงทิ้ง
เออเออ
แทงทิ้งลูกเนี้ย
อย่าไปทำตัวสวย
เออเดี๋ยวก็เขาไม่เล่นด้วยอีก เดี๋ยวโอ้ยโอ้
โอ้ย
ยตัวไม่โคตรสวยอะสะบัดหมูออกไม่งั้นหมดโต๊ะ
ถอดเสื้อมามันตัดเนื้อหมาเลยนะ เออมันมันจะเล่นงานพ่อสองรอบไปเลย
มันมันกัดจริงนะไอ้น้อง
ถอดเสื้อมาไม่เอาเลยจริง
โอ้ยโดมันมันวิ่งมันมันจะจ้องมันแงบน้องพี่เอ้าเตะนะ
โอ้ย ถอดเสื้อไม่ได้
ถ้าเป็นไอ้โลนะไอ้โลกระโดดกัดคอนะ
มึงมันเครื่องเลย
เลือดทะลักไอโลไม่มา
ไปไหนแล้วไม่รู้นะ
เอ๊ะมันไงไปหลายวันนะ
กรุงไทย
อย่าลงอย่าลงอย่าอย่า
เอก
อย่าโอ้ยสามร้อยเอ้ย สนุกสนานสุดยอด
สองห้าหนึ่งสาม
โอ้ยอ่วมนะครับพี่พี่
ไม่ไม่มีน้ำด้วย
ไม่น่าเชื่อ
ตัวคน
โอ้โห
โอ้โห ยา
นายทำได้ไงวะลูกเนี้ยยากจะเป่งเลยสกรูไว้กินด้วยอ่ะ เบมฟัก
ฟักสิฟัก
เออเขาเข้าไปแล้วเมื่อกี้
ฟ้า
อ๋อรอให้ครบอ่ะ
เนี่ยมันจะแงบน้องผมสองทีแล้วเนี่ย
โอ้โห ก็เรียกชื่อมันดิเดินมาต้องเรียกชื่อมันก่อน
โอ้โห
อี
เลย
มันมันไม่รู้เป็นอะไรผมมันคอยจะเงียบเงียบเลย
เกือบนะบีมแม่นกว่าพี่อ้วนอ่ะแม่นมากเลย
เอาเรียกชื่อมันก่อนละ
รีบ
เก่งได้แล้วตอนนี้
เนี่ยดูดิอ่ะ
ดูนะครับลูกนี้นะครับ
ดูอ่ะโหน มา มาเร็วยืน
โอ้ย
หียืนมึง
หายเข้าแล้วออก
หียืนไม่ยืน
อย่าอย่าพี่วันอย่า
ไม่รู้ไม่เจอไม่เจอ
อย่าบอกว่าอย่าอย่าอย่าโอ้โห
ไปหาไอโลดิหาให้เจอ
เออ บอกว่าอย่า
มันโดนสงสัยโดนใคร
โอ้โห
กันดีกันดี
ทำ
นะ
มันไม่โดนได้ไง
กันดี
โอ้ย
ว่าไอ้เหลือมันไป
รีบกลับบ้าน
เนี่ย
ก็ไม่ได้เหลือบกลางวันไม่ได้กินมันไปหามันนวดกลางวัน
มันยากพี่โจ๊กตรงเนี้ยยาก
ไม่ถึงกลางวัน
ขายธรรมดาลูกหากินมาเลยลูกเนี้ย
ลุงหากินแล้ว
เออ
วันนี้อาจารย์เขา
โอ้มันก็
ก็ตอนตอนเช้า
มันก็อยู่ตั้งนาน
แต่มันนิ่งๆนะไม่ได้เหลือลูกเนี้ย
ตอนเช้าเอารถมาที่ว่าจะไปรับเหลือมันยังเดินอยู่
นะ
ไม่พลาดแล้ว
เลย
ได้
ลูกเช็ดขอบขอบข้างๆเลย
มันวิ่งตามมาถึงแค่หน้าปากปากบ้านแล้วมันก็หายไป
เนี่ย
ผมกลับมาเที่ยวที่แล้วโดนกัดผมยังบอกอู้
วิ่งกับเขา
ไอ้แจ็คมึงไปบอกยายหลายไปว่าโอ้โหมัน
เบรก
โอ้ยยากพี่โจ๊ก
มันกัดแล้วมันส่องขึ้นสองข้างไงผมว่าตายนะ
ไม่เข้า ไม่เข้าต่อสามสอง
ผมไม่ตายมันรอด
นี่มันหายไปเลย
บัวเฮ้ยโอ้ยทำตัวกินชมพูเอ้าโอ้โห
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
โอ้โห โอ้แม่นก็แม่นกว่านะครับมีลูกฟุกด้วยนะครับ
ลูกนี้ทำตัวกิน
โอ้ยนะครับดูทำตัวกินดำนะครับ วิ่งเอ้ยอย่าอย่าอย่าทำค่อยไอ้เบม
เอาที่ที่แล้วจะเปิดหัวไซส์มา
หมดยัง อย่าทำค่อย
ที่แล้วเปิดหัวไซส์มาที่
พอใจเอา
อ๋อ
เออพอ อันนี้ก็ตาสุดท้าย โอ้ยอย่าอย่าทำค่อยอย่าทำค่อย
ก็เขาแทงอย่างแรงก็ไม่ได้ค่อยเลย
โหขนาดเขาไม่แทงจริงนะไม่ตึงเลยเขาแทงแบบแทงไปเล่นไปอ่ะ
ของเขาแทงสิบสองฟุตอะสิบฟุตหวานเจี๊ยบ
เจ็บเลย
ไกลมากเลยนะ
ไม่ได้กลัวเลย โอ้ยสุดยอดอยากเล่นลูกละสามร้อยอืม